นี้ก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าเครื่องกับตัว 1450 นะคะ อันนี้สำหรับ 1 ช็อตนะคะ ถ้า 1 ช็อตเราจะใช้กาแฟอยู่ที่ 12 ถึง 14 กรัมนะคะ แต่ว่าอันนี้จะใช้อยู่ที่ประมาณ 12 กรัมนะคะ ถ้า 14 กรัมอาจจะแน่นหรือเยอะเกินไปนะคะ ก็ผงกาแฟที่ใช้นะคะ ก็จะไม่ละเอียดมากหรือหยาบไปนะคะ ความละเอียดก็จะประมาณนี้ เห็นไหมคะ ประมาณน้ำตาลทรายแดงนะคะ หรือประมาณเกลือป่นนะคะ ความละเอียดก็จะไม่ได้ละเอียดมากประมาณนี้นะคะ ถ้าใช้กับเครื่องบดก็ลองเทียบเอาก่อนก็ได้นะคะ ว่าความละเอียดที่เราใช้มันจะอยู่ที่ประมาณไหนนะคะ เพราะบางทีเราไม่ได้แจ้งไปนะคะ ว่าเครื่องบดที่เราจะใช้อะค่ะ ว่าควรจะใช้เบอร์ไหน ลูกค้าต้องเทียบเอานะคะ ความละเอียดของตัว เครื่องบดอะค่ะ นี้เราก็จะตั้งค่าสำหรับ 1 ช็อตก่อนนะคะ 1 ช็อตก็จะใช้กาแฟอยู่ที่ 12 กรัมนะคะ นี่ก็จะตั้งค่าสำหรับ 1 ช็อตนะคะ ใส่กาแฟเข้าไปแล้วก็ใส่ก้านให้เลยนะคะ อันนี้ในส่วนของการตั้งค่านะคะ แอดมินก็จะตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ 30 ml นะคะ ปริมาณที่ใช้ก็อยู่ที่ 12 กรัมนะคะ การตั้งค่าเครื่องก็ให้เราบิดมาสำหรับตัวแก้วที่เราจะตั้งค่านะคะสำหรับ 1 ช็อตนะคะ เราก็บิดมาได้เลย แล้วเราก็กดปุ่มตัวนี้ค่ะค้างเอาไว้นะคะ รอจนกว่าปริมาณน้ำเขาจะไหลออกมานะคะ ไอ้ก็จะตั้งค่าไปสำหรับ 1 ช็อตนะคะ พอเราตั้งเสร็จเราก็หมุนกลับได้เลยนะคะ ให้เขา reset เครื่องเขาแป๊บหนึ่งนะคะ ไฟเขาก็จะกระพริบ นี้เราก็จะตั้งค่าสำหรับ 2 ช็อตนะคะ 2 ช็อตก็ใส่ปริมาณกาแฟอยู่ที่ 18 ถึง 20 กรัมนะคะ แต่ว่าอันนี้ที่จะตั้งก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 18 กรัมนะคะ ถ้าสมมติว่า 20 กรัมมันอาจจะเยอะไปนะคะ ก็เวลาเราตั้งค่าเครื่องนะคะ ในขั้นตอนแรกแนะนำให้ชั่งปริมาณกาแฟก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะตั้งค่าเครื่องอะค่ะ เพราะว่าถ้าการตั้งค่าเครื่องเราตั้งปริมาณกาแฟไว้อะค่ะ มันจะแม่นยำมากกว่านะคะ มากกว่าที่เราไม่ได้ตั้งค่าเอาไว้นะคะ ถ้าในส่วนของครั้งต่อไปถ้าลูกค้าจะไม่ได้ตั้งค่าเครื่องก็ไม่ได้ตั้งปริมาณนะตั้งปริมาณกาแฟก็ได้นะคะ แต่ว่าปริมาณกาแฟที่น้ำที่เราจะไหลออกมาก็อาจจะไม่ได้เท่ากันกับครั้งแรกที่เราตั้งเอาไว้นะคะ เพราะเขาก็จะจำค่าที่เราตั้งเอาไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ที่เราใส่ปริมาณกาแฟเขาไปอะค่ะ ถ้าอย่างเราใส่มากไปน้ำกาแฟก็อาจจะไหลน้อยไปไหลน้อยได้นะคะ ถ้าเรา ใส่เยอะแล้วเราใส่น้อยปริมาณน้ำกาแฟก็จะไหลออกมาเยอะนะคะ ตอนนี้18นะคะแล้วก็ใส่ไป ในส่วนของการตั้งค่าปริมาณน้ำนะคะ ก็จะดึงน้ำอยู่ที่ประมาณ 60 นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็หมุนให้มาอยู่ที่2ช็อตนะคะ แล้วก็กดค้างเอาไว้ได้เลย รอจนกว่าปริมาณน้ำเขาจะไหลออกมานะคะ นี้เราก็หมุนกลับนะคะ เพื่อให้เขารีเซ็ตเครื่องเขานะคะ เขาก็จะกระพริบแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าอย่างที่ฝั่งพี่บอกว่าปริมาณน้ำถ้าเราใส่ไม่เท่ากันนะคะ ปริมาณน้ำที่เราออกมาก็อาจจะมีการเกินมา 10 ml หรือ 20 ml นะคะ หรืออาจจะน้อยกว่าประมาณ 10 หรือ 20 ml นะคะ ถ้าสมมติว่าไม่ตรงลูกค้าก็ต้องกลับไปดูวิธีขั้นตอนแรกของลูกค้านะคะ ว่าลูกค้าใส่ปริมาณกาแฟที่เท่ากันไหมความละเอียดเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าพวกนี้ลูกค้าใส่ไม่เท่ากันปริมาณน้ำเราก็เพี้ยนออกได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการตั้งค่าเครื่องสำหรับ 1450 นะคะ ในการตั้งค่าเครื่องของเขานะคะสำหรับ 1 ช็อตแล้วก็ 2 ช็อตนะคะ ถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนการตั้งค่าใหม่ก็ให้กลับไปทำตามวิธีเดิมนะคะ ว่าลูกค้าอยากได้ปริมาณน้ำอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักวิธีหลักๆนะคะ ในการตั้งค่าเครื่องของ 1450 นะคะ อันนี้เราก็จะมาสาธิตนะคะสำหรับการ steam ฟองนมสำหรับเครื่องตัวนี้นะคะ ค่ะ นี่นะคะ ตัวเครื่อง ก็ถ้าเราจะใช้ในสำหรับการตีเป็นฟองนมนะคะ เราก็ค่อยดึง pitcher ลงนะคะ แล้วก็ควบคุมเอานะคะ ว่าเราอยากได้อยู่ที่ประมาณไหนนะคะ ก็ฟองที่เราจะได้สำหรับตัวเครื่องตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวฟองนม นี่ค่ะ ก็นี้ก็มาสาธิตสำหรับเครื่อง 1450 ให้สำหรับลูกค้าประมาณนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ